สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องสำหรับคนรักรถทุกสไตล์โดยเฉพาะสายกระบะรถแต่งและรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าสนใจวันนี้เราจะพาไปรีวิวเจาะลึกกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอ นั่นก็คือ Isuzu TRF Dragon Max รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวมาแบบสดๆร้อนๆ Isuzu TRF Dragon Max 2025 ถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญจาก Isuzu ที่ต้องการยกระดับตลาดรถกระบะให้หรูหราและทรงพลังมากยิ่งขึ้น การออกแบบภายนอกมาพร้อมความโฉบเฉี่ยวและดุดัน กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความใหญ่และดูแข็งแกร่ง ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวคมเพิ่มความล้ำสมัย ฝากระโปรงหน้าเสริมเส้นสายที่ดูมีมิติ และกันชนหน้าถูกปรับให้ดูสปอร์ตขึ้นกว่าเดิม เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ถึงความแข็งแรงของเส้นสายตัวถัง ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราและล้ำยุค มือจับประตูและกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถเพิ่มความลงตัว รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างไฟเลี้ยวที่ฝังอยู่ในกระจกข้างและสเก็ตข้างที่รับกับดีไซน์ตัวถัง ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถอย่างชัดเจน ด้านหลังของ TRF Dragon Max 2025 ก็ได้รับการออกแบบใหม่หมดไฟท้ายเลดแบบลายเส้นแนวนอนให้ความรู้สึกทันสมัยและชัดเจนในยามค่ำคืน ฝากระบะท้ายมาพร้อมระบบเปิดปิดแบบ Soft Opening และยังมีชื่อรุ่นติดอยู่ด้านท้ายอย่างโดดเด่น เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ภายในของ Dragon Max ใหม่เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ในหอลายจุดหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เต็มระบบมาตรวัดดิจิทัลแบบใหม่ให้ความรู้สึกไฮเทค พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เบาะนั่งหนังแท้ดีไซน์สปอร์ตพร้อมระบบระบายอากาศ และยังมีระบบปรับเบาะไฟฟ้าทั้งด้านคนขับและผู้โดยสาร สำหรับขุมพลัง TRF Dragon Max 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร DD Blue Power Gen 2 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้าแรงบิดมหาศาลรองรับทั้งการใช้งานทั่วไปและการบรรทุกหนัก ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับการตอบสนองได้อย่างแม่นยำและนุ่มนวล หรือจะเลือกเป็นเกียร์ธรรมดาก็มีให้เลือกตามสไตล์ผู้ใช้งาน ระบบช่วงล่างยังคงความแข็งแรงตามสไตล์กระบะ Isuzu พร้อมพัฒนาระบบกันสะเทือนใหม่ให้ขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางขรุขระ ระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกขนาดใหญ่ พร้อมระบบช่วยเบรก ABS EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพ ESC เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ที่มั่นใจ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย TRF Dragon Max 2025 จัดเต็มเช่นกันทั้งระบบกล้องมองรอบคันระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบตรวจจับจุดอับสายตาและถุงลมนิรภัยรอบคันอีกทั้งยังมีระบบแจ้งเตือนการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ที่จะช่วยให้การเดินทางใกล้ปลอดภัยและผ่อนคลายยิ่งขึ้น Isuzu ยังใส่ใจในเรื่องการเชื่อมต่อของผู้ขับขี่ โดยมีระบบเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถควบคุมระบบบางอย่างจากระยะไกลและแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุผิดปกติ นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Isuzu ในการพัฒนาเทคโนโลยีให้เข้ากับยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง ในภาพรวมแล้ว Isuzu TRF Dragon Max 2025 เป็นกระบะที่ผสานระหว่างความดุดันของรถสายพันธุ์แกร่งกับความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การขับขี่ระยะไกล หรือแม้กระทั่งการบรรทุกในงานหนัก พร้อมความสะดวกสบายและความปลอดภัยขั้นสุด ถ้าคุณชอบคลิปรถแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และสาระน่ารู้เกี่ยวกับรถยนต์ในทุกสไตล์ แล้วเจอกันใน